CBG เป็นสารตั้งต้นของทั้งสารประกอบ THC และ CBD ทำให้ CBG มีคุณสมบัติในทางการแพทย์ เหมือนกับการนำข้อดีของ CBD และ THC มารวมเข้าไว้ด้วยกัน CBG ไม่ทำให้เกิดการเสพติด ไม่ทำให้มึนเมา และไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทของผู้ใช้ ถ้ามีการนำ CBG มาใช้ร่วมกับ THC จะช่วยลดผลข้างเคียง เช่น ทำให้อาการเมา THC ลดลง ทำให้ออกฤทธิ์ทางจิตของ THC ลดลงเป็นต้น งานวิจัยพบว่าสาร CBG มีประโยชน์ในทางการแพทย์อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบประสาท เช่นพาร์กินสัน อัลไซเมอร์ ออทิสติก ไบโพลาร์ ลมชัก กล้ามเนื้ออ่อนแรง ช่วยกระตุ้นการเติบโตของเซลล์สมอง ต่อต้านแบคทีเรีย ต่อต้านเนื้องอก ชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็ง สามารถลดอาการปวดได้อย่างดีเยี่ยม และช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้น การศึกษาวิจัย สารประกอบ CBG พบว่าสารแคนนาบินอยด์ซึ่งมี CBG เป็นสารต้นกำเนิดที่มีประสิทธิภาพ ในการลดการลุกลามของเนื้องอกในสมอง เช่น มะเร็งสมอง ที่มีความรุนแรงและลุกลามมากที่สุด เป็นสารที่ใช้ในการรักษาที่มีศักยภาพในการบำบัดแบบผสมผสาน เพื่อช่วยให้ก้อนเนื้องอกนั้นลดลง และฆ่าเซลล์มะเร็งได้อย่างดีเยี่ยม ในปีคริสตศักราช 2013 บริษัท GW Pharma ได้รับอนุมัติสิทธิบัตรในประเทศสหรัฐอเมริกา เรื่องการนำสาร CBG มาใช้ เพื่อรักษาโรคเกี่ยวกับความบกพร่องทางอารมณ์ต่างๆ ได้แก่ โรคซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวนหรือไบโพลาร์ โรคแพนิคหรือโรคตื่นตระหนก ใบสิทธิบัตรนี้ครอบคลุมถึงอนุพันธ์ทุกชนิดของ CBG ด้วย ในปีคริสตศักราช 2018 บริษัท GW Pharma ได้รับอนุมัติสิทธิบัตรในประเทศสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับสูตรยารักษาโรคมะเร็งแบบต่างๆ โดยสูตรที่ได้รับสิทธิคุ้มครอง เป็นการนำ CBD มาผสมกับ CBG เพื่อรักษามะเร็งเต้านม มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งตับอ่อน เนื้องอก มะเร็งรังไข่ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งไต มะเร็งกระเพาะปัสสาวะเป็นต้น สรุปได้ว่า CBG มีคุณสมบัติในทางการแพทย์ที่หลากหลาย และเริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้นในปัจจุบัน ในการรักษาแบบผสมผสาน ทั้งประโยชน์ที่ได้รับจากสารสกัด และความปลอดภัยจากผลข้างเคียง ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง นาโนบอร์ดสเปกตรัม CBG แคปซูล ขนาด 50 มิลลิกรัม บรรจุจำนวน 30 แคปซูล ผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยดร.แก้มหอม แม่มดกัญชา